ธรรมชาติ
การดีไซน์ออกของโฮลใช่ไหมแต่จริงๆโฮลมันก็คือโฮลนะพี่เนาะใช่ไหมโฮลก็คือลายโฮลแต่เรียกว่าโฮลปัตเตอร์โฮลนั่นโฮลนี่อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า ใช่โฮนโฮนปะเตือดเนี่ย อ่าลักษณะเด่นคือเขามาดึงลายอะค่ะมันจะต้องเป็นทอสอดริมมันทำยากมากนะ
อ๋อคือไอตัวเกินแล้วก็เขาเขาสอดเข้าไปคืนใช่ไหม
คือคือลายตอนเขามัดอ่ะเขาเขาไม่ได้มัดเฉียงอย่างนี้นะคะเขามาดึงตอนทอนะ
อืม
ก็คือเขาจะมัดตรงเลยแต่ถ้าแบบนี้เขามัดเชิงมันไว้มาดึงแค่เชิงก็พอดีอันนี้ไม่มีเชิงเห็นไหม ต้องมาดึงลายเองเขาจะมาประริปากาของเขาเองเวลาเขาทอ เป็นอาทิตย์นะได้ผืนหนึ่งอ่ะ แล้วก็ย้อมสีธรรมชาติหมายถึง
ก็อย่างว่าขยันว่างานเถอะขยันจนได้ผืนหนึ่ง
ต้องเป็นต้องเป็นครูทำนะไม่ใช่ทุกคนทำได้นะอันนี้คือครูโฮนนะ
ตัวระหว่างโฮลโฮลแบบอย่างนี้กับโฮลปัตเตอร์เนี่ยอะไรอะไรมันทำยาก
อันนี้ยากกว่าไงอันนี้เคมีจ้ะ
อืม
เอออันนี้ยากกว่าแล้วสีแต่ละปีน่ะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบขึ้นอยู่กับครั่งกับครามอะไรพวกนี้ค่ะ
ตัวนี้คือคือย้อมเป็นแบบแบบ
สีไม่เหมือนกัน
แบบสีธรรมชาติ
ใช่สีธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไอ้ตัวขั้นเนี่ยที่สีฟ้าสีอะไรเนี่ยก็คือเคมีเพราะว่า ครามมันไม่สามารถที่จะชัดได้ขนาด
งานนี้ได้
ใช่ค่ะแต่เกลียดมันอะหัวหมี่อะค่ะก็คือสีธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นไหมน้อยด้วยนะไหมอื่นไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่กลืน ต้องไหมนี้ ก็ทอสอดริมค่ะ ดูร้านไหนก็ต้องดูแบบนี้อันนี้คือของแท้เลย
อ่าอ่า
โฮนบัตเตอร์ที่ต้องทอสอดริมเท่านั้นแต่ถ้าโฮนแบบนั้นอ่ะเขาจะเขาจะแบบว่า มัดให้มันเป็นลายแล้วอะค่ะเขาดึงแค่ตรงนี้
อ่าอ่าเขา
จ้ะ
เกาะเกาะเกาะเขาก็ตีปึ้ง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 ไปเลยอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่งานต่างกันราคาถึงต่างกันด้วย
อ๋อ
ดูก่อนจ้ะพี่ลองได้เด้อ
เท่าไหร่กันนี่
คู่ละหนึ่งพันบาทโปรโมชั่นเลยค่ะปกติพันสองใหม่แท้นะคะ ลองก่อนจ้ะอีกสองวันเองเด้อ
สองวัน
อีกสองวันขายปีละครั้งเองนะ
ถ้าอย่างนี้ผืนละเท่าไหร่จ๊ะตัวนี้
แล้วปกติขายที่ไหนคะ
อ่าปกติขายในเพจอะจ้ะเพราะว่าทอผ้าเองเนาะ จ้ะอย่างอันนี้เขาก็เอาไปแล้วผืนหนึ่งยังว่างเด้อไหมบ้านเพิ่งยืนนะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
จ้ะ ลายนี้สวย มัดยากลายมันถี่ จ้ะ
เพราะสวยนั่นแหละถึงแม่จะมานั่งชมอยู่เนี่ย
นั่งชมนั่งชมต้องรับไปด้วยเด้อ
เออ รับไปเลยค่ะ
หมดแล้วหมดเลยอันนี้ก็ไหมบ้านนะนี่ก็ไหมบ้านจ้ะอันนี้โฮมแบบเตือนไหมบ้านเพิ่งยืนใช่ดูก่อนได้ค่ะ แต่รุ่นใหม่ใส่
ถ้าใหม่บ้านจับมันก็รู้ใหม่บ้านจับเราก็รู้มันจะ
อ่า มันมันมันจะแบบฟูอะค่ะอ่ามันฟูมันจะแบบ
สกะสังกาอ่ะนะ อ่ามันจะไม่เรียบมันจะไม่เรียบแบบนั่นน่ะ
มันจะสก้าเหรอ
เออมันจะสกะมันจะเป็น
จ้ามันธรรมชาติเนาะมันสิมีขนมีหยังแน่มันจะฟูค่ะเขาจะฟูกว่าไหมตลาด
ขุยขุยอะค่ะ อ่าขน
งามมาก
ยิ่งเก่ายิ่งยิ่งนุ่มไงอืม
ยิ่งนิ่มค่ะยิ่งเก่ายิ่งนิ่ม
อืม
อันนี้ทอมือ
ขออนุญาต
สีชมพู
สามผืนเรียงกันอันไหนสวยคือกันวะ
โคนนี่มันคืออะไรคะนี่ลายมันคืออะไรโคน
โคนไหลมาเทมา
อันอันอันที่ถือนั่นแหละ
น้ำไหลมา
ใช่ใช่
สวย
ตัวไหล
ใช่
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ท่านเจ้าของรถยนต์
เนี่ยตัวนี้หนูว่าสวยกับ
โคน
หมายเลข
ตัวเนี้ย
โคนแปล
ทะเบียนก
เนี่ยเนี่ย
ว่าไหลอ่ะภาษาอังกฤษ
ท นะคะ
เนี่ยเนี่ย
อันนี้เขาเรียกโคนประคุบนี่โคนประคุบ
อันนี้ก็โฮลเหมือนกัน
มีสองผืน
ลักษณะ
อันนี้สวย
กทหกเก้าแปดหกนะคะสุรินทร์นะคะไปขยับรถด่วนเลยนะคะ
อันนี้โคนประคุบอันนี้โคนปะนะ คือการปะนะลายนะการดึงลายนะเขาเรียกโคนปะนะ
รถด้านในออกไม่ได้นะคะ
พื้นเท่าไหร่คะ
สองพันห้าจ้ะ
อ๋อ
ราคา